ปีใหม่สุผู้สุคนกับผม เป็นยังไงเนาะพี่น้องเฮาเอ้ย โชคมันกันมาเนาะหลังรัฐบาลไทยออกแล้วแล้ว เลขมันก็ออกกันเลขบนก็ออกกัน เจ็ดศูนย์หกเลขล่างก็ขึ้นหนึ่งหกเด้อพี่น้องหกบนหกล่างเนาะพี่น้องเนาะ ขั้นสื่อถือลักก็คือได้ ขั้นมากขั้นสองมากกับสองบนสองล่างขั้นหามากกับหามาก หาบนหาล่างบัดนี้มาหกบนหกล่างนี่พี่น้อง ศูนย์หกกับหนึ่งหก เพียงไหนพี่น้องหกอยู่หลักหน่วยมัด พี่น้องเข้ามาเบิง ว่าสำนักใดเข้าสำนักใดหลุด งวดวันที่สิบเจ็ด งวดวันที่สิบเจ็ดอันมกราเข้าก็จะได้ตามต่อเนาะ เพราะว่าวันที่สิบหกวันคู่บ่พี่น้อง รับมาแดงบ่เข้าได้พี่น้องหลุดเป็นงวดแรก หลุดเลยพี่น้องเลขวิ่งแปดกับหาบ่มีจักตัว ส่วนจับคู่กับก็มีแต่แปดหกบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ รับมาแดงหลุดเลขวิ่ง สามงวดหลุดเลย สามงวดเพิ่งหลุดอันนี้ของเพชรพารวยบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อบางแหน่เน้นหาศูนย์ศูนย์หาให้เม็ดเดียว บางแหน่พี่น้องบ่เข้าเลย เลขวินบ่มีจักตัวพี่น้อง บางแหน่เน้นหาศูนย์แหม พี่ หกศูนย์พี่ หก ห้าศูนย์พี่ เลขมันหลายตัวพี่น้องเฮาก็สิบ่ตัดบ่ซอยดอกเนาะสี่ห้าศูนย์ก็มีสี่ศูนย์ก็มี พี่หกศูนย์ ถือว่าบ่เข้าแล้วพี่น้อง เมื่อไผตัดไผซอยดอกของพอวิไสก็หลุดหมดเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่อัน สามหกเลขออกศูนย์หกเนี่ย ล่างให้วิ่งศูนย์ไปขึ้นบนพุ่น ของพอวิไสก็เลย ให้ให้ล่างขึ้นบน ของปูสี่ศูนย์อันนี้ เลขล่างเนาะพี่น้องเนาะของปูสี่ศูนย์เข้าตกกลับเด้อพี่น้องแต่ว่าปูบัดว่าตรงๆเด้ เพราะว่ามันเป็นหลักสิบนะ นี่ของปูสี่ศูนย์ ปูให้หลักสิบแหม มันบัดว่าเพิ่นโอ้ปูเอา เออปูให้หลักสิบถือแล้ว ของปูสี่ศูนย์ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ได้อพี่น้องเด้ออันนี้ล่างนี่ บัดนี้ส่วนบนปูบัดเด่นสามบ่เข้าเลขบนบ่เข้าได้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันศูนย์หก ของพ่อแต้มนี่เลขล่างให้สามบ่เข้าพี่น้อง ของพ่อแต้มล่างนี่บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ มันสิมีชุดล่างอยู่อันของอันนั้นเบิ่งของอันแม่ค้า ของแม่ค้าเข้าหกหนึ่งเนาะเข้าหกหนึ่งหนึ่งหก นี่เพิ่นมาสรุปโค้งสุดท้ายนี่ อันนี้ต่องวดดอกนี่มันเลขตัวเดียวกัน นี่อันนี้เพิ่นมาสรุปโค้งสุดท้ายเห็นบ่ ก็บอกเพิ่นเพิ่นบอกเพิ่นเว้าเลยให้ตัดเอาซ้อยเอา เห็นบ่เพิ่นให้ตัดเอาซ้อยเอา แต่ว่าเพิ่นมาเน้นแปดหาล่างนี่เพิ่นเพิ่นเว้าเนาะบ่ได้เขียนไว้ ก็ถือว่าเข้าหกหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะของเพิ่น เพิ่นบอกให้ตัดเอาซ้อยเอาเด้นี่ หนึ่งห้านี่ หนึ่งหกนี่ถือว่าเขาถือว่าเขาแล้วพี่น้องเลขชุดเดียวหางเดียวโค้งสุดท้ายนี่ โค้งสุดท้ายนี่เพิ่นบอกให้ตัดเอาซ้อยเอาเพิ่นบอกเต็มปากเลยล่ะ ไปฟังคลิปย้อนหลังได้ เลขชุดเดียวหางเดียวนึงนี่ เพิ่นก็เว้าให้ตัดเอาซ้อยเอา ของแม่ค้าลูกชิ้น โอ้เลขลับบ่งวดนี้บ่เข้าเนาะพี่น้องบ่มีเลย เลขลับบ่เข้าอ๋อ เลขโอ้บ่แม่นขอโทษเลขมีที่มาแม่บ่เข้าโอ้ยหลุด หลุดพี่น้องหลุด เลขในตารางมีแต่หกตัวเดียว เสี้ยนทุ่งฝน สามกับหนึ่งเข่าหนึ่งอยู่พี่น้องเด้อ พี่ หกหนึ่งเป็นตัวเน้นของเพิ่นซ้ำพี่ เห็นบ่ เป็นตัวเน้นซ้ำที่มีผู้ซ้อยบ่ล่ะนี่แต่ว่าเลขที่จริงแล้วเลขตัวเดียวหนึ่งสามตัวตัวเดียว ขั้นซ้อยก็ได้ได้นี่พี่น้องนี่หกหนึ่งหนึ่งหกพอเสี้ยนทุ่งฝน อันนี้บ่เข้าดอกนี่ พอสังพอเสริงนี่ สูตรทำเงินปูศูนย์เจ็ดให้แปดบ่เข้า ปูศูนย์เจ็ดหลุดเด้อพี่น้องเด้อ ปูเจ็ดสอง ปูเจ็ดสองเอา ให้วิ่งเก้ากับศูนย์เน้นศูนย์บัดเข่าอยู่พี่น้อง แต่ว่าจับคู่คือเอา ศูนย์เจ็ดศูนย์ห้า ศูนย์แปด บ่มีศูนย์หกบ่เข่าพี่น้อง ล่างนี่ให้สามบ่เข่า แต่ว่าเลขวิ่งเข่าบนอยู่พี่น้อง หวยซอง วี ไอ พี บ่เข่าพี่น้องรถ เบิ่งแน่เน้นไหม บ่เข่า ของพ่อช่วยอ้า เบิ่งแน่เป็นตัวเน้นซ้ำเพราะ เข่าบนล่างเลยตัวนี้ หกศูนย์นี่ ของพ่อช่วยนี่ เอา เอาพี่น้องแม่ค้าลูกชิ้นโทรมาถามเนาะพี่น้องว่าได้บ่ว่าซั่นแม่ค้าลูกชิ้นมันโทรมาถามบ่ได้เมมซื้อเพิ่นไว้ซะแม่บัดนี้ แม่ค้าลูกชิ้นเพิ่นโทรมาถามพี่น้อง เพิ่นว่าได้บ่หกหนึ่งหนึ่งหกนี่แม่ อันนี้มาตัดมามาเขียนบางนึงหั่นล่ะ เพิ่นเพิ่นก็เว้าเต็มปากเลยว่าให้ตัดเอาซ้อยเอาหนึ่งห้าหนึ่งหกน่ะ นั่นล่ะแม่ค้าบ่ได้ซื้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้บ่ได้ซื้อ เอามาเริ่มของพ่อพ่อช่วยก่อนของพ่อช่วยนี่เข้าบนเข้าล่างเลยเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเป็นตัวกลับกลับกับยาพ่อเพิ่นบ่ได้ปักหลักเลขเห็นบ่ เลขวิ่งกับเขาหกเห็นบ่หกมาบนมาล่างแต่ว่าพ่อมาแยกมันบ่เข้านี่ เบิ่งในตัวเน้นหกหนึ่ง ให้ถือว่าเขาบนเขาล่างเราพ่อช่วยนะ กดติดตามไปได้ เอฟ ซี เขามาใหม่ก็ได้ของพ่อช่วย เสี้ยนตาทิพย์เลขวิ่งเข้าศูนย์นะพี่น้องอุ้ยเข้าตัวเน้นเพิ่นพร้อม เข้าตัวเน้นเพิ่นพร้อมเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักเพิ่นบนล่างไปกลับนะ เสี้ยนตาทิพย์เข้าอีกแล้ว งวดวันที่สิบหกธันวาคมจะเข้าห้าเก้าตรงๆบัดนี้เข้าหกเข้าตัวกลับก็ถือว่าเข้าเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลัก เลขวิ่งก็เข้าศูนย์พร้อมเข้าตัวร่องแต่ว่าเพิ่นมาเน้นให้อยู่นี่หกศูนย์นี่ เข้าอีกละ เอาเสี้ยนตาทิพย์เข้าอีกแล้วพี่น้อง ของพ่อย่า โอ้ยตัวกันศูนย์หาบ่เข้าพ่อย่าบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ พ่อย่าหลุด เสี้ยนผาสุก บ่เข้าดอกพี่น้องมีแต่หาหนึ่ง เลขออกหนึ่งหก เสี้ยนผาสุกบ่เข้า ของพ่อผู้ใหญ่พ่อผู้ใหญ่บ้านเข้าตรงๆอย่างล่ะปาดพ่อผู้ใหญ่พี่น้องเอ้ย พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดโชคมันก็จะเริ่มค่ากาแฟกาแฟเพิ่นเนี่ยล่ะ เข้าซีงวดล่ะพ่อผู้ใหญ่เบิ่งได้เข้าตรงๆเลย เลขวิ่งก็เข้าหก พ่อผู้ใหญ่นี่ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดอยากแบ่งปันระบุมาได้ว่า ให้ค่ากาแฟพ่อผู้ใหญ่เข้าซีงวดล่ะ นี่ แคปหน้าจอไว้นี่ แคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อเข้าซีงวดล่ะพ่อผู้ใหญ่เพิ่นเข้าตรงๆพร้อม ของยายนง บ่เข้าพี่น้องของยายนงบ่เข้าหลุด ยายนงไม่เข้าหลุดเด้อพี่น้องเด้อ คนขอนแก่นเข้าอีกล่ะปาด คนขอนแก่น เข้าตัวร่อง เลขวิ่งก็เข้า จับคู่ก็เข้าตัวร่อง คนขอนแก่นก็เข้าอีกล่ะ คนขอนแก่นก็เข้าเด้อพี่น้องกดติดตามไว้แน่ ว่าเสียหายหยังดอก อาจารย์ยุทธงวดนี้หลุดบ่เข้า ให้หาหนึ่งบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ อาจารย์ยุทธไม่เข้า พ่อหวัน พ่อหวันบ่มีบ่เข้า พ่อหวันหลุดพี่น้อง กลับหัว พ่อหวันบ่เข้า เสี้ยนเทพเลขวิ่งเข้าอยู่พี่น้องเสี้ยนเทพเข้าแต่เลขวิ่งเข้าตัวร่อง เลขบ่มีเก้ามีแต่หกหกบนหกล่าง เลขวิ่งเข้าหกบนล่าง เสี้ยนเทพเลขวิ่งเข้าบนล่าง ปู่สำนักสงฆ์บ่เข้าพี่น้องหลุด ปู่สำนักสงฆ์ไม่เข้า ปู่ขอนแก่นกับบ่เข้าพี่น้องหลุดปู่ขอนแก่นไม่เข้า มีแต่สามหก ของพ่อจิต ของพ่อจิตกับพ่อเข่าพี่น้องของพ่อจิตกับหลุดมีให้เบิ่งมัดทุกอาจารย์นะพี่น้องเด้อให้เบิ่งทุกอาจารย์ เลขวิ่งเงินล้านบ่เข่าพี่น้องหลุดเลขวิ่งเงินล้านกับบ่เข่าหลุด ของคนลึกลับ โอ้ย บัดหกสองบัดมีบัดบ่มีหกหนึ่ง คนลึกลับบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อคนลึกลับไม่เข้าหลุด อาจารย์ไก่ อาจารย์ไก่รุดมัดบางในกลับหัว อาจารย์ไก่เลขวิ่งรุดมัดเลยเลขสามตัว อันนี้ของพ่อแต้มอันนี้ ของพ่อแต้มคือยังเอ้า เลขพ่อแต้มว่ามันเข่าหกหนึ่งเลย อันนี้ พ่อแต้ม สามกับสี่กับพ่อเขา โอ้ของพ่อแต้มรุดหมดตัวนี้ ของพ่อแต้มรุดหมดเด้อพี่น้องเด้อ แต้มไม่เข้าหลุดหมด คนอุบล ให้แปดกับพ่อเขา คนอุบลก็หลุดเด้อพี่น้องเด้อ คนอุบลก็ไม่เข้าหลุดมีแบบให้เบิ่งหมด คนสารคามเลขวิ่งเข้าหก จับคู่เข้าตัวกลับ คนสารคามเลขวิ่งเข้าหกเข้าตัวรอง แสดงว่าเพิ่นไปเฮือน้ำเขาบ่สามหา เอาเข้าตัวรองก็ถือว่าเขา เพราะว่าเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักเด้อเห็นบ่สังเกตเลขวินบ่นี่ เพิ่นบ่ได้ว่าหลักสิบหลักหน่วยเด้อ ของเซียนหยวน ของเซียนหยวนก็เข้าอีกล่ะ เซียนหยวนเพิ่นเข้าสี่หางวดแล้วพี่น้องแต่ว่าเพิ่นให้ให้เลขหลายตัว นี่ เข้าทุกงวดล่ะนี่ถ้าหันเลขหลายตัวเซียนหยวนน่ะนะ หลักร้อยบ่เข้าดอกหลักร้อยมันเป็นเจ็ดเจ็ดศูนย์หก ปูสามแปดให้หนึ่งโอ้ย ลงลาง ให้บนลงลาง อันนี้ของลูกอันนี้ โอ้อันนี้ต่องวด อันนี้ของลูกสาวเพิ่นเข่าบนเข่าล่างเลขวิ่ง เพิ่นมาจับให้แปดหนึ่งบ่เข่า ลูกสาวปูนี่เลขวิ่งเข่าบนล่างได้อพี่น้องเด้อ อันนี้ปูธุดงค์มาจากสีเกียรติดอกพี่น้องบ่เข่าดอกนี่ บ่เข่าดอก ของสะของเลขลับสร้างคม บ่เข่าได้อพี่น้องเด้อรับสร้างคมนี่บ่เข่า ของสร้างคมกับบ่เข่า สร้างคมมิเป็นตัวเน้นซ้ำศูนย์สี่ เข่าตะลักร้อยเจ็ดนี่ล่ะนี่ของสร้างคมเข่าตะลักร้อย สี่หนึ่งมีบ่มีหกหนึ่ง เพื่อนให้มาเข้าเต็มเต็มโอ้ เลขสองคูหนึ่งโอ้ยเข้าบนล่างเลยล่ะ เข้าบนล่างได้เพี้ยนให้มานี่โอ้ย เลขวิ่งกับเข้าหก เพี้ยนให้มาเข้าบนล่าง พี่น้องเอ้ย เซียนบ้านหน้า บ่เข่าเด้อพี่น้องเด้อเซียนบ้านหน้าบ่เข่า เอา รับกทมเข่าตัวร่องพี่น้องเพิ่นไปเน้นสี่ผล เข่าศูนย์ แล้วก็จับคู่เข่าตรงๆอืม เข่าตรงๆเอา พี่น้องได้กันบ่น้อไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อรับกทมเข่าตรงๆเอา มากวดวันที่สิบเจ็ด หลังวันคู่แล้วเราก็มาตามกันต่อได้พี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยสวัสดีครับผม